วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ มาเลาะดู น้องทุเรียนกันนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์เลาะป่าปาล์มเลยค่ะเนี่ย สวนทุเรียน เลี้ยงไอ้ทุเรียนใน ไอ้ป่าปาล์มมันก็ดีอย่างสวนปาล์มก็ดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ปาล์มมันก็ยังเลี้ยงต้นทุเรียนได้ในระหว่างที่ทุเรียนยังไม่มี รายได้นะคะ มันก็ เอาต้นปาล์มมาเลี้ยงน้องทุเรียนนะคะ
รายได้จากฟาร์ม
รายได้จากน้องปาล์มนี่แหละ
มาซื้อปุ๋ยซื้อยาให้ทุเรียนกิน
ใช่
ทำทุเรียนต้องลงทุนเยอะ
ใช่ค่ะไม่ ต้องดูแลและเอาใจใส่อย่างมาก
มันก็ส่งไอ้ เด็กเรียนมหาลัยนั่นแหละ เอา ก็ไม่ดูแลก็ตาย
เปรียบกับน้องมหาลัยเลยเหรอ
ลองดูของพี่บัวตอนนี้เดี๋ยว ดึงอันนั้นออกเดี๋ยวมาหักอีก
อะไรนะ
ทาง ไม่หักแล้วเราก็ได้ตรงนี้
ทางปาล์มมันจะมาหักใส่น้องนะคะเนี่ย แต่น้องทุเรียนเราก็ต้องดึงออก นี่ก็น่าจะ วางยาแล้วค่ะตอนนี้ เริ่มใบแห้งแล้ว นี่ค่ะแห้งเยอะเลยวางไปเยอะแล้ว มันเขาก็มีเนี่ยเสาเนาะเพิ่งเห็นเสาแดนนี่แหละตั้งแต่
โอเค
ขี่ รถมาเนี่ย ไม่ได้ซ้ำ มันบ้านพวกหนูเขาเป็นเสานี้กันอยู่นะ มันก็สวยอยู่นี่ค่ะพี่น้อยใช่ไหม ตรงนี้ไม่โดนเลยใช่ไหม
อ๋อนี่น้ำไม่ท่วม
โอ้สายยางมาถึงนี่เลยพี่เรา ลาก สายก่อนค่ะช่วงนี้ อันนี้แทงยอดอยู่นะเนี่ยเห็นไหม
อืม
ต้นนี้ก็สวย อันนี้น่าจะโดน
แล้วมันน้ำไม่ท่วม โอ้ท่วมข้างล่างอ่ะ
นี่ตรงนี้ต่ำ
อืมเริ่มท่วมเลย เนี่ยตายหมด
จะตายแล้วค่ะเนี่ย อันนี้ท่วมแบบ จริงจังค่ะ ท่วมแบบจริงจังเอาก็ท่อมาผูก ท่วมแบบจริงจัง
ตรงนี้มิดหัวเนาะ
หัวดีนี่
อืมต่ำแล้ว
แต่มันก็ไปเร็วอยู่
อืม
แล้ว กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะทีนี้ โอเคค่ะแค่นี้ค่ะ